นี้เรากำลังพาท่านทั้งหลายมาที่ปราสาทบายน อันนี้เราก็ฟังความรู้ในเบื้องต้นประวัติศาสตร์ของปราสาทบายนมานิดนึงละ แต่ว่าเบื้องต้นเราก็จะพากันมาถ่ายรูป ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก่อน อ่า เราถ่ายรูปก่อนเนาะ
ครับ
ถ่ายรูปก่อน
เราเดินไปอีกไหมครับ ไปถ่ายภาพ
ได้อะฮะ
มันถึงมีแสง
อ่าฮะ
โอ้ยมือปะเออที่
อันนี้เราก็จะพาท่านเข้าไปดูข้างในอีก ดูความยิ่งใหญ่ของปราสาทบายนของเรา
ง่ายก็คือว่า นี่เป็นวิหาร
อันนี้เรามีไกด์มาด้วย
ทำพิธีกรรมเสร็จแล้วพระก็ต้องไป กุฏิอยู่ข้างนอก ที่ที่นี่ไม่ได้อยู่เลย นี่แค่มาไหว้พระ จุดธูป นั่งสมาธิ
สมมุติว่าเหมือนโบสถ์ไทย
โบสถ์ไทยอ่ะ บางคนบอกว่าเฮ้ยไหนห้องพระไหนนี่ไหนนู่น นี่ ใช่ครับ
ถ่ายรูป
แต่เราไปหอยมา
จับมันนะ
อ่า ได้แล้วล่ะอาม ได้แล้วกล้องน้ำหาได้แล้ว
ครับ
เข้าไปก่อนได้เลย
เอ่อ
អត់ទេទៅគូមកហើយខ្ញុំបីដែរហ្មង
ลายนี้เป็นของเก่าหมดเลย แม้กระทั่งผ้าสิ้นเลย เออดอก
ดอกลำดวน
ลายตรงเนี้ย ลายชายชายผ้าครับนี่ลายชายผ้าครับ
เออไล่ใช่แล้วก็ไล่ ไล่
ยังสมบูรณ์อยู่เลย นะครับ อ่ามาทางนี้ เดี๋ยวพาขึ้นมาข้างบนนี้ก่อน
นกเป็นนก
ตรงนี้จะมีรูปพระ ประจำทิศบูรพาหรือว่าทิศตะวันออก ทำไม รู้ล่ะ มันไม่เกี่ยวกับอยู่ข้างหน้าข้างหน้าทิศหรอก แต่มันมีจารึกเขียนไว้ตรงนี้ นะครับ ไม่รู้
ซึกก่อนไป
เหลือแค่นี้ นี่เป็นฐานพระพุทธรูปนะครับ
อืม
ไม่ใช่เป็นฐานโยนี
อืม
แล้ว รูนี้ รูนี้ นี่เป็นรูวางศิลาฤกษ์
อืม
นะครับ อ่า ตรงนี้ก็วางพระพุทธรูปอยู่ตรงกลางตรงนี้จะไปนั่ง หรือจะยืน
มีประตูเหล็กด้วยนะ
อีกหนึ่งครับ นี่เป็นสิ่งที่อัญเชิญมาทุกวัน ไม่ใช่ของเก่า เก่าไม่ใช่เก่าเก้าร้อยปี เพราะอะไรรู้ไหม สิ่งที่
มีน้ำบอกด้วย
นะ
รถไฟหยดไปจากข้างบน
เขาเทเลย
อ๋อ
โอเค อ่ามันมีเขียนตรงนี้ว่า พระรูป แปลแปลแปลเลยนะ
จ้ะไป
เดี๋ยวต้องไปอ่านเนาะ
จ้ะ
พระรูปกำรองมันเตงอัน
Señores, aquí lo que estamos viendo
พระรูปของกู
es un símbolo fálico.
ไซ หระริระริลักษมี
Fálico. Sí, de falo.
อ๋อ
Y
จำลองนี่
เข้าใจ
abajo es
หมายถึง
ไหม
Yoni.
จำลองพระพุทธ
เข้าใจนะ
Yoni es símbolo de la
มา
เข้าใจตรงนี้นะ
fertilidad femenina.
นะ
พระรูปของกูชื่อว่า
Sí, sí, sí.
ศรีธนินทระ
Símbolo de la
รัศมี
del mundo.
เสร็จปุ๊บข้างล่าง
Es verdad.
ก็มารองมาเต
Quiero que sepan que nosotros tenemos un
ชก ตะสรี ธนินทระ
Cuando la gente quiere tener hijos,
เรจินเดรสวีฟารี
le echa el agua y la gente recoge el agua para tomar,
รูปของเรจินทระ
para lavar la cara.
มันต้องมีคู่มัน ไม่ใช่คู่เดียว
Eso para la fertilidad, tanto hombre como mujer.
แล้วอีกอันหนึงอยู่ไหน
ก็ไม่รู้
Y sabe que en la India se echa la leche
แต่จารึก
en vez de agua,
แต่จารึกเขาบอก ว่ามีรูป
usa la leche con las flores.
มีรูปก็คือรูปของ
Sí,
ตัวแทนของ ฉัน
Cuando se casan,
ชัดนะครับ อันนี้อ่านว่าอันนี้วอแหวนนะครับ อันนี้รอเรือวระสระอะไม่มีการเปลี่ยนแปลง รูปรอสระอุ รูปนะครับกำระกำระเตงอัน แล้วก็สรี มันทรงกลมแล้วก็จดตรงไหนนั้นสระอี แล้วก็ทะระนี่รอเรือนะครับ รอเรือไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็นอนอนเนนนะครับ เหมือนไหมสระอี แล้วก็นอนหนู นอนหนูนี่นอนอยันเขียนยันนะอาจารย์ แล้วก็เชิง อันนี้เขาเรียกว่าเชิงระราลักษมี ลักษมีสระอารอสระอา ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่ลอลิง นี่กอไก่อ่าโทษทีอ่า อันนี้กอไก่ อันนี้ก็คือมอม้านะครับผม แล้วก็สอเสือสระอีนะครับ มือมา
อ๋อนะ
คนที่นี่เขาเชื่อว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ บ่อน้ำตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นนะ เห็นเห็นบ่อนะ
ค่ะ
บ่อน้ำตรงเนี้ย ที่เราเจอองค์ปางนาคปกองค์ประธาน
อ๋อที่ว่าเขามาโยนบ่อใช่ไหม
อยู่ก้นบ่อตรงนู้นนะครับ เห็นไหมอยู่ก้นบ่อตรงนี้ แล้วฝรั่งเนี่ยก็มันมันมันแตกเป็นหลายชิ้นแล้ว ก็เอาไปเก็บไว้ตรงตรงที่วัดอยู่ข้างๆ
อ๋อค่ะ
แล้วค่อยมาซ่อมแซมใหม่
เอา
ก็คือมาจากนี้เจอจากเนี้ย
ขึ้นมาจากตรงนี้
ตอนนั้นมีการแค่คาดเดานะ ว่าเอ่อพระเจ้าชัยวรมันที่แปดเนี่ย เป็นองค์ที่นับถือพราหมณ์ ท่านไม่ได้สร้างปราสาทท่านปกครองยี่สิบกว่าปีท่านก็เปลี่ยนแปลงปราสาทใดที่เป็นพุทธให้กลายมาเป็นพราหมณ์
อ๋อค่ะ
โดยที่เอาพระพุทธรูปออกหรือว่าทำลายทิ้ง แล้วก็
ไม่ไม่ค่อยหลง
อัญเชิญศิวลึง <laughs> ที่เราเห็นอยู่นี้มาวางอยู่ตรงนี้แทนรูปพระพุทธรูปที่เป็นระเบียงแบบนี้ก็คือโดนทำลายทิ้ง
อ๋อ เนี่ย มีพระพุทธรูปทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ย
ก็เอา ตัดตัดมือออกตัดขาตรงนี้ออก
แสดงว่าสกัดสกัดออก
ให้กลมๆนี้ก็เป็นศิวลึง
ตัดออก
สกัดออกนะครับ
ก็ยังเป็นพระพุทธรูปอยู่
ใช่ใช่
เอ๊ะอ่ะทุกท่าน
เนี่ยฐานเนี่ย
มาดูดิมาดูดิตรงนี้ยังอยู่ร่องรอยยังยังยังเป็นนั่งสมาธิอยู่
แต่ก่อนจะเป็น
ค่ะค่ะ ยังมีฐานมีอะไรอยู่
ใช่ครับ
ตัวบนนี่
อันนี้เป็น พระอามิตาภะอยู่ในเรือนแก้วนั่งสมาธิที่มี หม้อยาอยู่ในฝ่ามือ
อ๋อค่ะ
นะครับ พุทธมหายานตันตระ และนี่ก็โดนเหมือนกัน
คล้ายๆสกัด
ใช่ครับ
เหลือเหลือไว้
ใช่ครับ
ถ้าจะมาเปลี่ยนเปลี่ยนพุทธเป็นฮินดู
แสดงว่าเป็นพราหมณ์เป็นฮินดู
เป็นฮินดูครับ
เป็นเป็นพราหมณ์ฮินดู
แบบ
Because
คนเราทำได้
um, the local when you come here.
เราทำได้ เราทำได้หมด คนเราอะไรที่นิดเดียวก็ไม่ได้
อืม
อ่ะ เดี๋ยวมาทางนี้นะครับ
Isn't that great? Much better from back here. All right, we're done. Oh wait, let's go inside now.
កន្លែងនេះគឺកន្លែងវត្តព្រះអំពីប្រាំពីរវែង
อ๋ออ๋อ
ដែលយកព្រះចេញពីក្នុងដងទឹកនឹង មក
อ๋ออ๋อ អូនៅក្នុងដងទឹកមានព្រះមួយអង្គទៀត
លើកចេញពីក្នុងមកសម័យបារាំង
អូ
อ่ะ เดี๋ยวพาพาท่านทางนู้นเราเราจะลงทางนี้
สาวๆอีกทีนะ
เอ่อท่านอาจารย์
อ่าฮะ
ตรงนี้การกราบไหว้พระอาจารย์ใหญ่หรือว่าเราเรียกว่าไหว้พระครู ราชครูแล้วแต่ ก็มีการกราบไหว้สามสิบสองอริยบท ลักษณะเป็นแบบนี้ครับอาจารย์
อือฮึ
ไหว้เหมือนคนที่เบตไหว้อ่ะ
อ่าฮะ
อันนี้อาจารย์ใหญ่ นะครับ เป็น ราชครูเพราะว่ามีตรีศูลแสดงว่าเป็นพราหมณ์เป็นเป็นฮินดู นะครับ มีการไหว้เป็นอย่างนี้
อ๋อพระพระ
แต่การไหว้
พระอิศวร
ก็จะไม่มีใส่ไม่ไม่ไม่ได้พกอาวุธนะอาวุธก็อยู่ตรงนี้หมดเลย นะครับเครื่องราชคืออยู่นี้
อ๋อ
นะครับ ไม่มีเปลืองผ้านะอย่าไปบอกว่าเอ้ยนี่เป็นหอเปลืองผ้าอะไรไม่มีเพราะว่าตอนนั้นเข้าไหว้ก็คือเป็นเรื่องธรรมดาแต่ไม่ได้พกอาวุธเท่านั้นเอง แล้ว อยู่ด้านหลังท่านอาจารย์ ทำไม นางอัปสราอยู่ตรงกลางใหญ่ และสองข้างจะมี ทหารเอาเชือกมาผูก
อืม
นะครับ ข้างบนก็เอาจอบเอาไม้มาทุบ
อืม
ข้างล่างเอาเชือกผูกลนไฟอยู่ตรงกลางด้วยข้างล่างนะ ก็จะบอกว่านี่เป็นสงครามระหว่างชาวจาม จำปาอยู่ที่เวียดนามกลางนั้นแล้วกับเขมร คนเขมรในเมื่อเวลากู้ชาติบ้านเมืองเขาสำเร็จแล้วเนี่ยเขาพระเจ้าชัยมันที่เจ็ดยกกองทัพไปทำลายเมืองจาม ทำลายยังไงก็คือไปทำลายเกี่ยวกับเรื่องการความเชื่อ คนไม่มีสิทธิ์ในการติดต่อเทพเจ้า ทุกอย่างก็คือไปทำลายพระนางทุรคานี่เป็นรูปปั้นของพระนางทุรคานะ อยู่ที่ปราสาทโพนากาเพราะว่าที่นั้นมีจารึกของสมัยพระเจ้าชัยมันที่เจ็ดเหมือนกันแต่ของชาวจามจารึกเป็นภาษาจามบอกว่าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยเป็นองค์ไปทำลาย เทวรูปนี้นะครับ
ใช่
มันมันต่อเนาะต่อเรื่อง
ช้างช้างดึงไง
ดึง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 อันนู้นดึงออกอันนี้ดึงออก
เป็นรูปปั้นเนาะเป็นรูปปั้นเนาะ
รูปปั้นนะ อ่าแล้วก็ ถ้าหากว่าท่านอยากจะสื่อกับเทพเจ้าเนี่ย มาหาผมนี่
ต้องผ่านเรา
ต้องผ่านเราอ่าตัวแทนเราตัวแทนสื่อได้แต่ไม่มีสิทธิ์สื่อถึงเอง เข้าใจนะคือเมื่อก่อนนี่ไม่มีการที่ไปเผาบ้านเผาเมืองเขาแต่ ทำลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นอันนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะครับ
ใช้ได้ใช้ได้
นะ
มีอะไรต้องมาผ่านผม แต่มีบล็อกก็ใช้กันหมด
เอ้าไม่มันเป็นประตูมันเป็นเรื่องราวของ
ไม่ไม่ เขาไม่ได้แกะนะผมว่า
แกะแกะ
จะไปบล็อก
แกะ แกะครับแกะหินครับ
ก่อนมัน
อ่ะ
เหมือนกันหมดเลยบล็อก
อันนี้กระบวนทัพนะครับ
อ่าวันนี้เราก็มาดูอ่าความยิ่งใหญ่ภายในของวิหารเขาเรียกว่า หรือจะเรียกว่าอ่าปราสาทบายนก็ได้ เราสังเกตดูว่ามัน สภาพอะไรต่างๆ มันก็ คงเหลืออยู่เยอะแยะ มันก็เป็นที่น่าอัศจรรย์เหมือนกัน บางคนก็ขนานว่าขนานนามว่าเป็นเขาเรียกว่า อ่าเป็นสมบัติของมหาจักรพรรดิ ต้องคนที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ ถึงจะ สามารถสร้างได้ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็มี
อ่ะ
ความอัศจรรย์อยู่ในตัวพอสมควร
ขบวนศักดิ์สิทธิ์
อันนี้ก็คือ
ขบวนศักดิ์สิทธิ์นี้จะมี
หนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่มนุษย์สร้างขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็คือ
เจ้ามีอะไรบ้าง
ความเชื่อระหว่างพุทธอ่า
อันนี้อะไร ทำไมอันนี้มันโล่งๆมีอะไร
มหายาน นิกายตันตระ พราหมณ์ แล้วก็ฮินดูมันก็ mix กันไม่รู้ว่าในยุคไหนยุคไหนมันก็จะมี มันก็จะมีปะปนกัน
บัง
แม้กระทั่งในปัจจุบันตั้งแต่
นี่ก็เป็นพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดไง
สองพัน ห้าร้อย กว่าปีมาเนี่ยเขาเรียกว่าในยุคปัจจุบันมันก็จะมีเหมือนกัน mix กัน
จุดสามจุดเนี่ย
อาจจะเป็นพราหมณ์ก็ดีเป็นพุทธก็ดี
นั่น
เขาเรียกว่ามัน mix กันทั้งเถรวาททั้งมหายาน
แล้วก็มี
ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นพราหมณ์อันไหนเป็นพุทธอันไหนเป็นฮินดู
ตรงนี้
ในยุคก่อนๆหลาย century like so many centuries okay the mixing between like เอ่อมหายานตันตระ
ราชบัลลังก์ คือไฟ ละเพลิงโบราณบรรลึง
แล้วก็ Brahmin and Hindu
ไฟ ลายไปสามแบบ
อันนี้เราก็จะเห็นเขาเรียกว่าสถาปัตยกรรมเก่าๆ
ไฟประจำราชการ ในเมื่อราชการนั้นดับลงไฟก็ต้องดับ
ที่เราถ่ายท่านทั้งหลายได้ดูเนี่ยเราก็จะเห็นกัน อ่ะแล้วไปดูต่อเนาะ
อันเนี้ย เหยียบเริ่ม ประจำราชวงศ์ ใช้គេ មាន រំ
บอกว่าเป็นขบวนของพระเจ้าชัยวรมัน
ឲ្យ គេហែ ទៅចង់មកវារត់
สาม
លើងនឹងនៅការឡើងដែលស្ដេចវណ្ណពុទ្ធស្លាប់គឺ
สร้างไม้
សបុតវា ហើយបើនេះ កំពុងឡើងទៀត
เนี่ย เป็นหินศิลาแลงใช่ไหม
ធ្វើ ភ្លើងឡើង ខ្លួនឯង
เป็นหินแบบเขาเรียกว่าหินศิลาแท่งหิน
បាទ
มันอยู่มาเป็นพันๆปีแล้วบ่นี่
អានឹង បាន រត់
โอ้น่าอัศจรรย์
នៅអង្គរវត្តក៏មានដែរនៅណាក៏មានដែរឲ្យតែមានភ្លើងចាំនេះ នេះខ្ញុំយល់គាត់ហើយអានេះក្វៀន អាអូทางอาจารย์อย่าลืมบอกตรงนี้อาจารย์อันนี้กระบวนศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าชัยมันที่เจ็ดนะ
อือฮึ
หน้ากระบวนจะมีหลายแบบหนึ่งอันนี้ เดี๋ยวเรา เราต้องไปถึงนู้นก็คือด้านหน้าแต่ตรงเนี้ยศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็คือไฟประจำราชวงศ์ ราชวงศ์ในเมื่อ ขึ้นของราชก็จะสร้างไฟขึ้นมาประจำราชวงศ์ไฟนั้นนั้นไม่เคยดับ จนถึง สิ้นสุดราชวงศ์ก็คือดับลง พอเวลาอีกราชวงศ์หนึ่งขึ้นมาของราชต้องสร้างไฟเองขึ้นมานะครับไฟนี้ตามหลักจารึกของปราสาทบรรทายชมาพระเจ้าชัยมันที่เจ็ดบอกว่า ตกมาจากสวรรค์ มีทั้งหมดสามก้อน ก้อนไอ้สองก้อนขนมาที่เมืองพระนครหลวงอีกก้อนหนึ่งอยู่ที่บรรทายชมานะ ตกมาจากสวรรค์ก็คือดาวหางนั่นแหละ
เนี่ย
นี่อันนี้นี่แล้วก็พอเวลาอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยเวลาเขาจะแห่ไปไหนกระบวนศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันต้องมีไฟ แล้วก็ต้องมีฝาครอบฝาครอบเพื่อไม่ให้โดนลม
อือฮึ
ถ้าลมแล้วมันดับ อันนี้อันนี้เสลี่ยง
อืม
หรือ เสลี่ยงเนี้ยทำไมมันโล่งๆอ่ะ
ใหม่ๆจะเป็นชมพู
เสลี่ยงเนี้ย
โดนน้ำโดนอะไรก็จะ
มันเป็น ราชบัลลังก์
ใหม่ๆ
โอเค
นะครับไม่ใช่ไม่ไม่เหมือนเหมือนปัจจุบันหรอกราชบัลลังก์ต่างกันนะครับ ราชบัลลังก์ก็คือขึ้นที่ได้ ก็คือเอาอันนี้ไปนะครับแล้วจะมีเครื่องเครื่องราชเครื่องราชก็คือมีพระขันชัยมีหอกมีอะไร ก็คือตรงที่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 ผมชี้เมื่อกี้นี่เอง
อ่าฮะ
นะครับอีกหนึ่ง
แม่หลบ
นี้ท่านอาจารย์เคยไปอินเดียนะ
อ่าฮะ
ถ้าเคยไปอินเดียก็เห็นรถ หกล้อนี่แหละ เวลาเขามีงานปุ๊บเขาจะแห่มีพระใหญ่ๆองค์ใหญ่ๆใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วมีคนลากคนจูงบางครั้งบางครั้งเคยเห็นรถแทรกเตอร์
อือฮึ
ลากแล้วก็มีคนดันใช่ไหม
อือฮึ
แล้วพอเวลามันอยากจะเลี้ยวไปไหนไม่มีพวงมาลัยนะอันนี้นะ
อือฮึ
มันต้องเอาไม้ที่เกยเกยเกยดันตรงตรงที่ล้อนะมันมันค่อยๆขยับ
มีขวดน้ำ
Yeah อ่าฮะ
เลี้ยว ไอ้นี้ ใช้จริงแต่ปัจจุบันเนี่ยทางเราไม่ได้ใช้แต่อินเดียยังมีอยู่เลย
อือฮึ อือฮึ
อันนี้ นะครับมีนี้แล้วก็มี ถ้าเห็นอย่างลักษณะแบบนี้แสดงว่านี่เป็นพระมหากษัตริย์นี่เป็นพระมเหสีของทั้งทั้งสองท่าน
โอ้
จริงๆแล้วองค์พระเจ้าชัยมณีเจ็ดมีมเหสีสามคน
อือฮึ
ชัยเทวีราชเทวีแล้วก็อินทรเทวี นะครับมีสาม
อือฮึ
เราไม่ใช่สอง นะครับนี่ หนึ่ง
โอเค เมียนี่เมียสาม
ชัดเจน
ชัดเจนนะครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ใครเปล่า
พระเจ้าชัยมันที่สิบ
ไม่
อ๋ออันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาปกติการหินเนี่ยมันไม่ได้แบบเต็ม
อ๋อ อ๋อเราต้องมาแกะเนาะ
เต็มนี่หรอก แล้วมันมีรูถ้าไปเป็นมีรูเสียอย่างนี้ปุ๊บเขาจะทำเป็น ให้มันสี่เหลี่ยมมันเป็นกลมแล้วก็เอาหินอีกก้อนหนึ่งมาสอด
อ๋อ
แล้วค่อยแกะหน้าไป
อ๋อ
แกะลายไปแต่ถ้าหากว่ามันโดนเขาแงะออกก็คือมันหลุดหลุดหลุดร่วงเป็นเรื่องเรื่องปกติอันนี้
ได้ อ่าฮะ
อ่ะตรงนี้ อันนี้หมดไป
อ่าฮะ
หมดหมดหน้าหนึ่งไปอันนี้เข้ามาอีกหน้าหนึ่งอันนี้มีการลาก
อือฮึ
กองทัพเดินด้วยเสบียง
อ่าฮะ
ใช่ไหมมีการแบกเสบียงไป
อือฮึ
ล่าสัตว์ตาม ป่าผืนป่ามีนี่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 กวางนะนี่กวางนะเนี่ย
อ่ะอันอันจะเป็นผ่านผ่านผ่าน อันนี้ผ่าน
เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นปกตินะครับอ่ะ
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
มันต้องมี อ่าพระพุทธรูปอยู่ฝั่งฝั่งนี้ อ่าองค์ช่วงหลังมาเมื่อห้าร้อยปีที่แล้วที่เขาก็มีการนับถือพุทธอีกครั้งหนึ่ง
อือฮึ
ก็เลยอัญเชิญมาประดิษฐานอยู่ที่นี้
Before you get enlightenment,
นี่เป็นหินทั้งแท่งนะครับอาจารย์
อืม
uh, if
ห้าร้อยปีไม่ใช่
instruction, there was a storm and raining.
พันปีนะ
It could be because of the perfection of the Buddha to be or his
ตัวนี้ คือพญานาค พญานาค
ใช่ครับพญานาค
determination. So this cobra Muchelin come out from the pond to be the seed and keeping protection,
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่เกี่ยวก็
supporting Buddha. It could be one way of Buddha not only enlightened one, but also a magical
มาเราเรา
great
เรา
master.
វា
But in education, for Buddhist philosophy,
អញ្ចឹងណា មានកំណត់ ម៉ោងវា បាន តែអ្នកខ្លះ ទៅ គេ
the dangerous enemy
ថតទៅ
not other people,
ណាគេ រៀនថតរូប
is our egoism,
អឺ
of ignorance, of caring,
ណា ស៊ូ
of uh, anger. If we calm down our internal world, then external world could become down.
វ ៉ាហ្នឹងជា ស្អីស្អីទៅ ទៅ ถ้าเราจะคูณ
Yeah. So this statue of the Buddha's first time construction from sixteenth century.
คำนวณดู ย้อนไป มีใครย้อน ย้อนกลับนะ ตอนนี้พุทธเท่าไหร่ นะ
So they keep here probably nineteen ninety-five.
เอานะ
Because uh, and this Buddha statue could be
เป็นมินิ
found somewhere around here. Because in Hindu reaction,
เอาได้เลย
hundred Buddha statue carved underneath of the ground nearby temple
เอ่ อตอนนี้สองพัน ห้าร้อยหก
or
White? White.
Nee.
Yellow. I don't want yellow. I want white.
อ้อมมาทางนี้มั้ง
White in color.
อ้อมมาทางนี้อากู
White, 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 white in color.
อากู มาทางนี้
เดินออกมาเลี้ยวซ้ายครับ
White is available.
Uh, take uh, take in the shop.
ภาพนี้เป็นภาพอยู่ในพระราชวัง
So big,
มีการเล่นดนตรีรำต่างๆนี่หนึ่งภาพจบอันนี้มาอีกภาพสอง นะฮะ ดูตรงนี้เก้าอี้ ดูเก้าอี้เนี่ยไว้ ซึ่งเป็นเก้าอี้ที่กางเต็นท์หรือเปล่า เก้าอี้พับไง นี่มากกว่าพับครับ อันนี้ก็อันนี้บอดเก้าอี้
พับได้พับได้ใช่ใช่
นะพับได้ไหม
ใช่แล้วมันมีหมอนแบบนี้ที่พับได้เหมือนกันเป็นไม้ ใส่สลัก
อันนี้ไม่ใช่งวงช้างนะนี่เป็นผ้าม่าน นี่เป็นผ้าม่าน
ผ้าม่าน
อย่างโน้นมีอย่างโน้นเนี่ย
Yeah, just for fun, I know. Yes, I just uh, yeah, I know uh, what you say. Just for fun. Yeah.
อ่าอามเดินไปต่อโอ้ตรงนี้สวยมากมากเลย
Step over here.
สวยมากๆเลย
Step in my head.
สวย
จะเป็นสยามอ่ะ
ไม่แต่ดอกไม้นั่นประจำของเขานะ ประจำเมืองของเขานะดอกไอ้
เจ้าเจ้าเจ้าคนนายเลย ไม่เกี่ยวกับไทยนะ
ไม่รู้ แล้วยังดูไม่หมดอีกตั้งหลายวัน
ไม่กล้าการ
No, sorry.